นะครับหลังจากที่เราเดินทางมาจาก กรุงเทพแถวหนองจอกนะฮะ ฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชหน่อยเปิดแฟลชหน่อยแฟลชไม่มีนะฮะ
หอมว่ะเฮ้ย
เออนี่นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดอยตะปังนะฮะดอยตะปังนะครับ ถ้าคุณไม่ไปจุดชมวิวถ้าคุณมาไม่ถึงนะครับ <laughs> คุณต้องขึ้นไปจุดชมวิวด้วยนะครับมันจะสุดยอดมากนะครับ ใช่ครับ คุณไม่ไปนี่ถือว่าคุณพลาดนะฮะ คุณต้องมานะฮะตอนนี้กำลังทำอาหารนะครับ เอาอะไรครับ เอาเอาเดี๋ยวเอาเอาครับนุ่นก็จะเอาเนี่ยก็จะเอาเฮ้ยเดี๋ยวกูถ่ายวิดีโอก่อน อะไรนะพี่หนุ่มอะไรนะคืออะไรนะครับ อ๋อแล้วจะจะจะย่างใช่ไหม อ๋อแซลมอนนะฮะแซลมอนพี่หนุ่มนะฮะ
ผมตีทิ้งไว้ ผมตีทิ้งไว้ไม่ต้องกิน
อ่าเอาอีว่าดาวแล้วน้ำทวงเหรอ อ๋ออ่าเมื่อกี้มันสองแก้ว สี่เลยเหรอมันก็ต้องสองที่เท่ากันนี่เพราะข้าวหอมมะลิ อ่าอ่าอ่าครับเดี๋ยวผมตวงก่อนนะฮะวันนี้กุ๊กต๋องนะฮะกุ๊กต๋องนะฮะดอยตะปังนะกุ๊กต๋องนะครับ นี่ครับเนื้อนะฮะ อันนี้ครับโอเคนะฮะ
ครับเตาแก๊สครับ
ได้มากินเลยนะฮะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยก็มา
<laughs>
อร่อยแน่นอน
อืม
อาหารมื้อนี้ครับอร่อยมากนะครับเป็นไงครับนี่มาจาก เราอยู่บนเขานะแต่มีแซลมอนกินนะครับ เฮ้ยอย่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนี่ครับ อันนี้ปลาไข่นะครับปลาไข่เรามาบนดอยนะฮะแต่มีปลาไข่กินนะครับ ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน
แซลมอนต้องกินกับอะไร
ฮะ แซลมอนต้องกิน
เอามาเดี๋ยวไปชาร์จที่
นี่นะครับ
ในครอบครัวนะ
โอ้โหอันนี้ปลาแซลมอนนะฮะอันนี้ผัดกะเพรานะครับไข่ดาวโอ้ยไข่เจียวนะครับหมูฮอทดอกนะครับอันนู้นเนื้อย่างนะครับโอ้โห นี่ปลาไข่นะครับ อร่อยมาก อร่อยอร่อย
ไม่รู้ว่าไม่มีเลย
ตะปังนะครับตะปังนะครับ